นวน 80% มาหาลูกเจี๊ยบตัวนั้น และนี่คือความยิ่งใหญ่ของจิตใจ ลูกเจี๊ยบตัวนี้สามารถบังคับหุ่นยนต์นั้นได้ เพราะว่าคลื่นพลังงานของลูกเจี๊ยบและสสารที่สร้างเป็นหุ่นยนต์นั้น หุ่นยนต์นั้นก็คือพลังงานเหมือนกัน สร้างจากอะตอมหรือสสารที่เปลี่ยนเป็นพลังงานได้ และพลังงานของจิตใจลูกเจี๊ยบอันเล็กๆ สามารถบังคับหุ่นยนต์ให้หมุนมาหาตัวเองได้ นักวิจัยต่างตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงสรุปออกมาว่าจิตใจของลูกเจี๊ยบ จิตใจและจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้มันยิ่งใหญ่มหาศาล มันสามารถบังคับทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม้แต่จิตใจของลูกเจี๊ยบซึ่งอันเล็กนิดเดียวยังบังคับหุ่นยนต์ได้ แล้วจิตของมนุษย์เราที่ยิ่งใหญ่มหาศาล เราจะบังคับอะไรได้ในโลกนี้